สวัสดีค่ะพี่น้องมาจ้ามาพ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้กะบ่มีอีหยังหลายพี่น้อง อันนี้เป็นหมกกบเนาะจ้ะเนาะหมกกบกินกับข้าวสวยเนาะจ้ะเนาะข้าวเจ้าเนาะจ้ะ ฝนตกบ่ได้ออกไปไสพี่น้อง มามากินนำกันแซ่บๆพี่น้อง โง่ยบึบจะบ่น้อเนาะ อาหารจานเดียวคือเก่าพี่น้อง หมกกบนา มื้อวานบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องไปธุระ พู้นล่ะพี่น้องไปเยี่ยมพี่น้องอยู่โรงพยาบาล บ่ได้หมกใส่ปีเด้พี่น้อง หมกใส่ตั้งแต่ข้าวเบื่อ ธรรมดาเฮานี่ล่ะ เพราะว่ากบมันหลายอยู่ก็เลยบ่ได้ใส่ปี ฝนมันตก กบนา กบโตบักใหญ่ๆ พี่น้อง เป็นจั่งซี้น่ะ ตัวกบน่ะ ใหญ่ กบใหญ่ กบเฒ่า ก็เลยมาหมกกัน ผู้ใหญ่อยู่เฮือนเพิ่นไปอันน่ะ ตัดละ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้อง อยู่บ่อยู่กะ <laughs> เมื่อกี้นี่ภาพมันตัดไปเด้อจ้ะเด้อ ลืมมันแนมเบิ่ง แวบบาดหนึ่งเห็นเป็นสีเขียวๆ บ่ฮู้ว่าแม่นอิหยังเข้ามา ก็เลยตัด เหลือแต่ตอนกบพี่น้อง เอาอิ่มแล้วพี่น้อง เพราะว่ากินข้าวเทื่อนึงแล้ว แต่ว่าบ่ลืมถ่ายคลิปก็เลยมาถ่ายคลิปเนาะจ้ะเนาะ กะ <coughs> กราบขอบพระคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจน้อยเนาะจ้ะ กะกราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะจ้ะ คลิปนี้น้อยก็บ่ได้มีอิหยังหลายพี่น้อง เพราะว่าก็กินข้าวไปแน่แล้ว กินข้าวเที่ยงไปแน่แล้ว แต่ก็เลยยังบ่ทันได้ถ่ายคลิป เพราะว่ามื้อวานก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะจ้ะ และมื้อวานก็ไปทำธุระบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ นั่งรถเบิดมื้อพี่น้องก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดคลิป มื้อนี้ก็เลยได้เฮ็ดหมกกบมากินมาฝากมาต้อนพี่น้อง ที่แรกว่าสิกินกับข้าวเหนียว ก็เลยมีข้าวเจ้าอันข้าวหุงอยู่เนาะ ก็เลยมากินกับข้าวอันหุงข้าวสวยเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจากกันเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครบ์ให้น้อยเด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้อยเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีค่ะ